สวัสดีค่ะ ต่อกันอีกคลิปสองแล้วค่ะเนาะ มื้อนี้กับมื้อนี้ก็สิแล้วละสร้างทั้งนี้เนาะ เพราะว่าสร้างเพิ่นสิก่อให้มันแล้ว ก็สิเหลือแต่ทั้งหน้าทั้งหน้าวันที่เทอัน ทับอยู่เนาะค่ะ ความมาทาง ร้านค้าก่อนพี่น้องมาทายเบิ่งเห็นเห็นคักๆก่อนนะ พยาบาลไปทางโอ้พยาบาลทราบไปทางใด
เอาหญ้า หญ้านะคุณยาย
<laughs> ไอ้ยังละส้มป่า โอ้ยต้นอันนี้มันลวกลวกแดดแดดคักไหลลวก
โจมเข้ามา
อืม ถือแดดบ่ได้ได้เนี่ย ลวกแดดหมดพี่น้องเลยแดดลวกว่าแม่นลวกแดดแดดลวก ยังบ่ตื่นบอกคุณนายหญิงน่ะ
ยังอยู่
เอาพวกกอกน้ำ
สวัสดีจ้า ทางทำกินกอดว่าตื่นไม่เพีย
ฉีดแดด แดดลวกหมด อยู่เลาะนี่แหละ ภาพบรรยายเอาคือเก่าเด้อพี่น้อง ส่วนหัวนี่ก็ยังบ่แล้วหรอกค่ะสิให้กระตูเฮือนแล้วก่อน มันน่าเพิ่นกะกำซับนี่อา อย่าลืมเฮ็ดหัวเด้อแม่เด้อเพิ่นกะซับยา ยาก็ว่าแล้วเฮือนโตเฮือนแล้วก็จังเฮ็ดลูกๆว่าซั่นน่ะ ความยากะ ยากะยับมาพี่น้อง เบิ่งยายับออกจากหัวเขา ห่างกันซ้ำนี่ ไปมันสบายใจ สำหรับครอบครัวยา มองใดที่สิเฮ็ดให้มันถือใจเพื่อนยาสิพยายามเฮ็ดให้ที่สุด พิษใจเจ้าของดีกว่าพิษใจเพิ่นยาสิ สอนลูกสอนหลาน ให้ยุเฮ็ดแบบนี้ตลอดทุกคนเลยในเฮือนยาเนี่ย ให้ถือใจเพิ่นพิษใจเจ้าของบ่เป็นหยังค่ะคืออดเอา สู้เท่านั้น เป็นกำลังแรงใจเจ้าของ บอกหลานเสมอเลยมานะให้สู้เด้อลูก สู้เพื่อความฝันบักหลา และคนในครอบครัว ที่บักหลาสิสานฝัน ไปให้ถึงฟังถึงฝันนั่นเพิ่นเนาะ มอแล้วล่ะเด้อลูกเด้อมอแล้วแล้ว ได้อัน ก็ห้องน้ำขึ้นเรียบร้อย หมดแล้วก็ สาบเหลือสาบ สาบสร้างเพิ่นก็สิเริ่ม ถ้าเพิ่นก่ออันแล้วเพิ่นก็สิสมมุติว่าเพิ่นก่อแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิเริ่มมื้ออื่นละสาบก็ได้ ผู้สาบก็สาบผู้ก่อก็ก่อละมื้ออื่นนี่
เพราะว่ามันก็ถูกไปแล้วครับ ขึ้นเนี้ยมันมันต่ำไปเนี่ยมันต่ำได้ตรงนี้ ไม่ไม่ตัวนี้ไหม เออตัวเดียวนั่นแหละเออดึงเอาไว้ไว้ เอามัดเลย
กัดเร่ง สาบเฮ็ดหยังคำเลือดนิดนิดหน่อยก็สิ ให้พอพอมันนะเราคอยเฮ็ดเอากับปูเนาะคำเหลือนิดหน่อยก็ได้ แต่ตอนนี้มัน งานมันหลาย จะสิเฮ็ด ผู้เดียวบ่ไหว
มาวันนี้ ไอ้ที่น้ำเห็น
ร่วมนี่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้ อย่าก็จะให้อาแคทลง
โอ้ร่วมแบบแล้วมันก็บ่ว่าแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคทนี่ด้วยค่ะเด้อเพื่อมีกำลังใจถ่ายต่อไปอีกสวัสดีค่ะ